ทุ่มของบ้านดาวบ้านดาวทุ่มเข้ามาจังหวะนี้ติดผู้เล่นบางเบียดบังกันไว้ระวังกันระวังบ้านดาวแล้วมีเสียงนกหวีดเกิดขึ้นกรรมการได้เป็นบอลของจันแลมครับผู้เล่นของบ้านดาวไม่เห็นด้วยกับจังหวะแบบนี้แต่ผู้เล่นของจันแลมนี่ต้องพาบอลมาเลยแหละยังไงครับยังไง โอ้โหครับยังไงครับตอนนี้มีเสียงนกหวีดเกิดขึ้นครับที่สนามสอง สนามสองนี่ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง YouTube นะครับ ทรัพย์ไพศาลครับเชิญครับ ผู้เล่นของเสียนิกผักสดนี่โอ้โห ได้ลุ้นเลยครับเมื่อกี้ครับ อุ้ยเสียงอะไรครับเกิดขึ้นครับฝั่งนั้นมีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับ กระทิงดำทำพิษเลยแบบอย่างนี้ยังไง เสียนิกใบเฟิร์น ใบ เฟิร์นเสียนิกยกยาวยาวมาแล้วไปเข้ามือสามประตู ยก ยาวยาวมาได้ครับแม่ <laughs> ขวาแชมป์ลาดาว หักมาหักมาแล้วแหวกสวยครับโอ้โหจังหวะนี้หักเข้ามาด้านใน ทีมมาได้แล้ว โอ้โหมีเสียงเฮครับตรงนี้ครับ ฝั่งนั้นมีเฮแล้วครับ มาได้ ได้ ไหมครับแม่ ยกยาวยาวมาแล้วไปได้แล้วไงยังไงแล้วยังไงครับจังหวะนี้มาแล้วเอาเล่นแบบเดิมไม่ได้แล้วครับตอนนี้ครับ เอาแล้วสิครับสกอร์มาแล้วครับสกอร์มาแล้ว
มาแล้วมาอีกรอบนึงแล้วใส่
เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยสนามสองครับจะให้รางวัลเด็กๆดีสามารถแจ้งทางฝ่ายจัดเราได้1-0ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกครับ เสียงนกหวีดมาเอาแล้ว โอ้โห คนแรกของกระทิงดำไม่เข้าครับนิ่งแล้วครับตอนนี้รอสัญญาณนกหวีดครับ เสียงนกหวีดมา ยิงเรียบร้อยครับเอาละครับเป็นน้องนาทีครับ ขึ้นนำเข้าไว้ก่อนครับ ยิงเอาแล้วครับไล่ขึ้นมาครับ 1-1 ครับนี่
เขา200
ยิงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกลับมาเสมอกันแล้วครับแบบนี้
เซฟได้แน่นอน
เสียงนกหวีดมาครับเอาแล้วสิครับเอาแล้วครับ2-1ครับ เรียบร้อยเหมือนกันครับเอาแล้วสิครับซัตเทิร์นเดนแล้วครับจุดโทษจุดที่2ยิงเอาแล้ว3-2เสียงนกหวีดมาแล้วยิงเอา โอ้โห จบเกมจบเกมกลายเป็นกระทิงดำครับเอาชนะจุดโทษด้วยสกอร์รวม3-2ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับเสี่ยนิกผักสดครับครับเดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วครับตอนนี้ครับกับการแข่งขันฟุตบอล7คนโนนสูง OPEN CUP 2025 ในครั้งนี้ครับกับประชาชนโอเพ่นครับ คู่ชิงชนะเลิศครับเป็นการแข่งขัน ระหว่าง เสี่ยนิกผักสดครับ จากพี่ไมค์ครับ พบกับกระทิงดำครับจากขามทะเลสอครับเสี่ยนิกผักสดยกมาครับเจ็บได้ไหมแล้วระวังครับระวัง อย่างได้ครับ มาได้ไหมครับจังหวะนี้ครับเตะยิงครับโอ้โห ลอดดากครับต้องบอกว่าลอดดากครับจังหวะนี้โอ้โห มายังไงครับเนี่ยครับโอ้โห1-0ครับมาจังหวะนี้ติดผู้เล่นของกระทิงดำกระทิงดำขามทะเลสอ กระทิงดำขามทะเลสอเสียนิกผักสดเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับตามตีเสมออย่างเร็วเหมือนกันครับ1-1ครับเอาแล้วเอาแล้ว การครับคนดูออนไลน์คู่ชิงชนะเลิศตอนนี้2ช่องทางนี้100 กว่าท่านครับถือว่าโอเคเลยครับวันนี้ สถานการณ์แบบนี้แล้วเฮ้ย โอ้โหแลนโฟยังไงครับจังหวะนี้ยิงเอาเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วกระทิงดำจากขามสอครับ2-1ครับ เอาละสิครับเอาละสิครับโอ้โห ยังเป็นบอลของเสียนิกผักสดครับ แล้ว โอ้โห กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห กลายเป็นกระทิงดำจากขามสอครับเอาชนะเสียนิกผักสดจากพิมายไปได้2-1ครับคว้าแชมป์ฟุตบอลโนนสูง OPEN CUP 2025 รุ่นประชาชนโอเพ่นในครั้งนี้ไปครองครับโอ้สุดยอดครับกระทิงดำ